วนท่านที่ถามมา รัฐบาล แพทองธารยังไม่เข้าทำหน้าที่ แต่รัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ตอนนี้อำนาจเต็มนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครม.รักษาการ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังท่านผู้ชม อาจจะค่อยๆปล่อยอย่างนี้ไปอีกนานไหม ด้วยความเคารพเมื่อวานนี้ผมแจ้งเบื้องต้นไปแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาอีกโดยคุณเผ่าภูมิ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุนะครับเมื่อวานนี้ว่า โครงการแจกเงินหนึ่งหมื่น มีความเป็นไปได้สูงว่า
จะแจกกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามถึงสิบสี่ ล้านคนก่อนค่ะ
ในช่วงเดือน
กันยายนนี้
อ่ามันก็จะตรงกับที่ใครบางคนไปเดินผ่านแล้วได้ยินมาแล้วยังไงต่อ
ยืนยันนะคะคุณเผ่าภูมิบอกกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนเดิมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
น้องไบร์ทถามเมื่อวาน
ค่ะ
อ่าใช่ไหม
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ
เพราะอะไรเหรอ
เพราะว่าจะใช้ฐานข้อมูลที่มีอยู่เดิมแจกเงินได้เลยค่ะ
นั่นก็แปลว่าท่านอยู่ในฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนท่านมีชื่ออยู่
ค่ะ
ถ้าได้รับเงินอยู่ ก็จะได้ตัวหนึ่งหมื่นบาทไปภายในเดือนกันยายนนี้โดยไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรเพิ่มเติมถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเผ่าภูมิบอกการแจกเงินจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเปราะบาง <coughs> มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินก่อน กลุ่มนี้จะได้รับเงินก่อนก็คือภายในเดือนกันยา
อืม สอง
กลุ่มที่สองคือกลุ่มทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเอาไว้
อ่านั่นก็แปลอย่างที่บอกไปเป๊ะเลยมันมีเฟสสอง
มีสองเฟส
เห็นสัญญาจากกฎหมายงบประมาณน่ะงบประมาณปีหกแปดมันมีเงินตัวนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
อ่า คุณเผ่าภูมิบอกดิจิทัลวอลเล็ตเป็นโครงการใหญ่ เรามีการปรับเงื่อนไขโครงการให้ตรงกับสถานการณ์มากขึ้น
อะไรที่กระตุ้นได้ก่อนก็จะกระตุ้นก่อน
อย่างไรก็ตาม
เรื่องความชัดเจนของนโยบายต้องรอให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้แถลงนะคะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น การแจกเงินให้หนึ่งหมื่นบาทให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เป็นการแจกเงินซ้ำซ้อน คือบางคนคิดว่าเอ้าไอ้ที่ได้อยู่ก่อนหน้าทุกเดือนอ่ะ
ค่ะ
มันซ้อนกันไหมไม่อันนี้ให้ต่างหาก
อ่ะ ไม่ซ้ำซ้อนเพราะเป็นคนละโครงการกันค่ะ วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คนละแบบ
อืม อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังเหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับอะไร
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเช่นเดียวกัน บอกต่อไปนะครับทุกผู้ชม แม้กระทั่งโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ถ้าสถานการณ์ คนลำบากมากขึ้นและมีงบประมาณอาจจะมีการเพิ่มอีกด้วยนะ
อ่าใช่
อันนี้หมายถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหม
ขึ้นอยู่กับงบประมาณถ้างบเยอะมีคนลำบากก็จะปรับขึ้นไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง เราสโคบให้อีก ท่านที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้ว ขอให้ท่านรอการยืนยันวันที่ ยี่สิบสอง กันยา
ค่ะ
อันในจำนวนนี้ ที่ลงทะเบียนแล้ว สามสิบ ล้านคนโดยประมาณเนี่ย ถ้าท่านเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ท่านจะถูกตัดออกไป
ค่ะ
จากการที่ลงแอปทางรัฐ
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะท่านจะได้ก่อนเป็นเงินสดไปเลย
ค่ะ
เข้าบัตรคนจน
ค่ะ
อาจที่เหลือที่ลงทะเบียนไป สามสิบ ล้านคนตัดคนที่มีบัตรคนจนออกไปเหลือเท่าไหร่ ให้ท่านรอการยืนยันวันที่ ยี่สิบสอง กันยา แล้วท่านที่ แล้วไปยกเลิกแอปไปก่อนหน้านี้ทำยังไง
ต้องสมัครใหม่
ฮะ สมัครใหม่ได้ไหม
ค่ะ ก็คือต้องภายในวันที่ สิบห้า กันยาสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ
ไม่ขยายเวลาด้วยนะ
ไม่ขยายคุณเผ่าภูมิบอก ระยะเวลาการลงทะเบียนถึง สิบห้า กันยาสำหรับผู้มีสมาร์ทโฟน
อันแล้วคนที่ก่อนหน้าคิดว่าฟาวแล้วไปออกไปทำไงลบแอปไปแล้ว เอาเมื่อวานนี้มีเนี่ยมีข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
อ่าตะกี้เห็นอยู่แวบๆเออมันเป็นยังไง
มีมีมีวิธีการแก้ไขค่ะ อ่ะทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือสพรเขาแนะนำวิธีแก้ไขนะคะ
ยังไง
สำหรับคนที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตบนแอปทางรัฐไม่สำเร็จเขาออกมาเป็นคลิปออกมาเป็นวิธีการเลยว่าแก้ได้สามวิธี
อ๋อที่ ไอ้ที่ก่อนหน้านี้ลงไม่สำเร็จเอาไปลงกันต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะจะไม่ขยายเวลานะเออยังไง
อ้าวหนึ่งกรณีข้อมูลส่วนบุคคลสมมติว่ามันไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์อย่างเงี้ยค่ะก็ให้กดปุ่มกรอกข้อมูลอีกครั้งและแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชน
เออ
แล้วก็กดแก้ไขข้อมูล
กรณีรูปถ่ายใบหน้าไม่ตกไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ก็ประมาณว่าพยักหน้าเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านอ่ะ
ก็ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้งและให้อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วก็กดปุ่มสแกนใบหน้ากันอีกรอบนึง
อ่า สาม
กรณีข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์
ให้
ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้งแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนแล้วกดแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วก็อ่านคำแนะนำสแกนใบหน้าแล้วก็เริ่มสแกนใบหน้า
อ่านั่นก็แปลว่า กรณีข้อมูลส่วนบุคคลที่ให้ไป เขาไปเทียบกับข้อมูลทะเบียนรัฐทะเบียนราษฎร์แล้วมันไม่ตรงมันก็ลงไม่ได้
ค่ะ
วิธีแก้
ให้แก้ได้ภาย
ใบหน้าก็แก้ได้
อ่า
และก็รวมถึงมันไม่ได้ทั้งคู่
ข้อมูลส่วนบุคคลก็แก้ได้ค่ะ
อ่ะก็แก้ได้เช่นเดียวกันโดยให้แก้ภายใน
วันที่สิบห้ากันยายน
อ่ะไอ้ข้อมูลไม่ตรงแก้ได้ภายในวันที่สิบห้ากันยาและไอ้ที่ลบแอปไปอ่ะ
สมมติว่าลบแอปไปโดยที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกแอปทางรัฐนะคะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ
อืม
ถึงจะสามารถแก้ไขข้อมูลและตรวจสอบสถานะของตัวเองได้ตามปกติ
เอาแปลว่าที่ลบแอปไปแล้วด้วยความโกรธหรือความไม่เข้าใจนี่เป็นยังไง
โหลดกลับมาใหม่ได้ค่ะแล้วก็สมัครสมาชิกก่อนนะคะถ้าใครยังไม่ได้สมัคร
อ่าไม่อย่างนั้นท่านจะต้องสวมรอยไปเป็นคนที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนนะ
พอจะลงทะเบียนสิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลา
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราตามกันดูอ่าณขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการอัปเดตตลอดนะ โดยที่มีคนล้มหายตายจากผมใช้คำว่าอย่างนั้นแบบชาวบ้านชาวบ้าน ยอดในขณะนี้ผู้อำนวยการสชคบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านคน
ซึ่งมันจะเป็นยอดที่ลดลงจากการลงทะเบียนตอนแรกค่ะเนื่องจากว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยอัปเดตข้อมูลผู้เสียชีวิตกับกรมการปกครองทุกเดือนนะคะ
อืม อืม
ตัดตัวเลขผู้เสียชีวิตออกไป
อืม
เดี๋ยวหลังจากนี้จะรอกรมบัญชีกลางอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าสรุปแล้วตัวเลขผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่
อ่ะท่านผู้ชมถามมาก็ไปหาคำตอบให้อย่างที่ว่า ตกลงว่า เป็นอย่างที่เราบอกไปเนี่ยถูกไหม
ค่ะ
อ่ะคนที่ถือบัตรคนจนไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไร
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ท่านได้อัตโนมัติ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เอารอดูว่าได้วันไหนอย่างไรเท่านั้นแหละ